คือกะเพราเป็ดครับ30 บาทครับ เดี๋ยวจะมากินกันนะครับ ว่ารสเลิศอร่อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราขอเปิดดูกันก่อนนะครับ กะเพราเป็ดครับกะเพราเป็ดนะครับ จากร้านซอยอ่อนนุช30นะครับ กะเพราเป็ดครับในเนี่ยในก็จะได้ น้ำพริกช้อนนะครับ เปิดดูกันเลยนะครับ เปิดดูกันเลย ว่าจะมีอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับโอ้โห เต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ30 บาทครับ นี่ครับ30 บาทนี่แหละในแล้วพศ2565นะครับ วันที่14 ตุลาครับ นะครับกะเพราเป็ดครับ นะครับ ร้านอยู่ตรงอ่อนนุช30ครับ เปิด7โมงถึง8โมง5โมงเย็นถึง6โมงแต่วันนี้ สายไปสายก็เลยได้กินครับ เดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับ ลองชิมรสก่อนนะครับ ลองชิมรสว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ โอ้โห ลองชิมดูครับ อร่อยมากครับ รสชาติมีพริกไม่เผ็ดมากเกินไปครับ ส่วนข้าวก็นุ่ม ใช้ได้ครับ ไว้เดี๋ยวจะมาไปแนะนำร้านนะครับ คนนี้ อร่อยมากเลยครับ